สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ คนเลี้ยงด้วง เลี้ยงตั๊กแตน เลี้ยงไข่มดแดงนำนะครับได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมยามฟาร์มในสังกัดนะครับ อันนี้อันเขาเอิ้นว่าบ้านหยังครับเนี่ย
คนเมืองหมู่สอง
บ้านโพนเมืองหมู่สอง มีชื่อบ้านบ่บ้านนี่บ้านหยัง
บ้านบันดอน
บ้านดอน
อ๋อ บันดอนครับ นี่คือบันดอนนะครับหมู่สองตำบลโพนเมืองนะครับมื้อนี้ผมมาเบิงเกษตรกรต้นแบบตัวอย่างที่เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนในชุมชน ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับก็ชื่นชมพี่ซื้อหยังครับ
ชื่อฝนค่ะ
ผลธนสุนทรไหม
ชื่อเพียนทอง
หรือผลอะไรครับ
บ่จ้ะชื่อจริงเพียนทอง
อ๋อพี่เพียรทอง
เทียนทอง
พานเขจร
แม่
เทียนทอง
ใช่ไหม
ใช่นามสกุลเดิม
เพียรทอง พานเขจรทำไมผมคือหูจักนามสกุลเพิ่นพัดแม่นมากเลยน้องมือนี่นะครับ ดีใจหลายได้มาเยี่ยมพี่ฝนนะครับเชิญผมขออนุญาตเบิงผ้าเบิงฟาร์มนิดนึงนะครับ
ค่ะ
มา มาครับ เชิญมามา
ใช่ค่ะหลานหนูอะค่ะ
มามามา
หลาน
โอ้ยครับพี่น้องนะครับ พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเบิ้งครับ
ใหญ่ไว้ แดดได้หนูมันใหญ่ไว้
นี่นะครับนี่คือนะครับ กิจกรรมหนึ่งซึ่งนะครับ ผู้นำชุมชนเกษตรกรนะครับ ซึ่งอยู่บ้านอยู่ซองนะครับบ่ต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ หลายหม่องหลายบอนคนไทยนะครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศข่าวช่วงอาทิตย์ว่างหันกะโอ้ยตะลีโตนนะครับตะลีโตนคนที่อยู่ต่างแดนนะครับ อันนี้ก็สามารถกลับบ้านกลับซองมาเฮ็ดอาชีพหยังครับเลี้ยงตั๊กแตนนะครับเลี้ยงตั๊กแตนแล้วนะครับเฮาก็สามารถนะครับใช้ระยะเวลาเลี้ยงอยู่นะครับ40มื้อนะครับเฮาสามารถเก็บผลผลิตนะครับส่งขายได้นี่ครับ นี่บรรยากาศสดๆนะครับเฮาเลี้ยงนี่น่ะ เลี้ยงจักมื้อแล้วครับ
อันนี้ก็สิประมาณเกือบสิเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
สี่เดือนหนึ่ง30 มื้อเนาะ
แม่นค่ะสิ 30 มื้อ
อยากฝากพี่ฝากน้องจังไดแน่บอกเพิ่นนะครับ ผู้ชมที่อันนั้นให้คำแนะนำเพิ่นเนี่ยคือ
เลี้ยงโลดค่ะ
เลี้ยงแล้วประสบผลสำเร็จแท้ครับ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
20กว่ามื้อก็ติดปีก
อ๋อติดปีก
28มื้อก็จับคู่แล้ว
แม่นจ้ะ
อ๋อถือว่าความเสี่ยงบ่มีเนาะ
34 35 ก็ไข่
บ่ค่อยมีค่ะ
มีความเสี่ยงบ่เฮาประสบปัญหาหยังบ่ครับ
แล้ว
ก็
บ่ก็มีแต่มดนี่ล่ะเสี่ยง
ก็หน้าฝนก็สิเสี่ยงนิดหน่อยแต่ก็
เสียงฝน
แต่มดแต่สนฝน
ถ้าบ่เปียกบ่หยังก็บ่นี่ก็โอเคอยู่
ครับ ได้ครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งเป็นกิจกรรมซึ่งพี่น้องนะครับ ที่อยู่ในชุมชนสามารถมาเบิ่งงานได้มาเบิ่งอยู่นี่นะครับ บ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะนะครับ บ้านพี่ฝนบ้านพี่ฝนอยู่หมู่2ตำบลโพนเมืองบันดอนนะครับ ท่านใดสามารถเข้ามาเบิ่งมาแง่งได้สามารถติดต่อได้เบอร์หยังครับ บอกเพิ่นนะครับ
0986370748
0748 นี่ก็คือเป็นผู้นำชุมชน เป็นเกษตรกรตัวอย่าง ขอชื่นชมนะครับ พี่น้องท่านใดแวะเวียนเข้ามาเบิ่งงานนะครับ สามารถเบิ่งได้ที่นี่นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่ำเรือง ร่ำรวย รุ่งเรืองในกิจกรรมตลอดกาลนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ